ค่ะวันนี้ เราจะมาทำคอเสื้อนะคะ คอเสื้อ ตรงนี้ค่ะ มีด้ายอยู่เส้นหนึ่งนะคะ อ๋อเราต้องผูกตรงนี้ก่อนค่ะ เชื่อม ผูกเชื่อมไปเลยนะคะ ค่ะ เส้นนี้ ต่อค่ะ ต่อได้นะคะ เข็มเข้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สี่ค่ะ สอง สี่ หนึ่งสองสามสี่ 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 ค่ะ สี่จนรอบคอเลยนะคะ โซ่สี่รอบคอเลยค่ะ สองสามสี่ ครบแล้วนะคะ โซ่สี่รอบคอ ต่อไป โซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอ หนึ่งหลักนะคะแล้วโซ่สามค่ะสองสาม ลอดห่วงแรกค่ะพัน ตรงหลักแรกค่ะแล้วก็ควักมาค่ะ ให้เป็นติ่งตรงนี้นะคะค่ะ ต่อไปพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันค่ะ โซ่สามค่ะสองสาม ลอดตรงหลักที่สองนี้นะคะ แล้วก็ควักมาค่ะ พอหนึ่งคอในช่องเดียวกัน โซ่สามค่ะ ลอดตรงนี้ค่ะ หนึ่งคอในช่องเดียวกัน หนึ่งสองสาม นี่นะคะ โซ่สามสองสาม หนึ่งสองสาม ลอดห่วง ควักธรรมดาค่ะ หนึ่ง สองสาม ลอดห่วงควักธรรมดา พอหนึ่งคอในช่องเดียวกัน โซ่สาม สี่หลักนะคะ ควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอค่ะหนึ่ง พอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะ โซ่สาม หนึ่งสองสาม ทั้งหมดสี่หลักนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบคอเลยนะคะ ตามนี้นะคะ